สามท่าบริหารแก้อาการปวดคอคอเสื่อม ที่คนเป็นคอเสื่อมต้องรู้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะมานำสามท่าบริหารนะแก้อาการปวดคอเป็นกระดูกคอเสื่อมครับสำหรับคนที่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปวดคอคอเสื่อมหรือเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมที่ต้องรู้ครับว่าหลักการครับคุณทำกายภาพแบบไหนทำยังไงเพื่อลดอาการปวดคุณมากที่สุดแล้วทำยังไงให้คุณสามารถอยู่กับอาการปวดได้นานๆโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องผ่าตัดอ่าถ้าใครคลิปนี้เข้ามาชมแล้วก็สำหรับใครเพื่อไม่ให้การที่คุณพลาดคลิปดีนะครับสำหรับคนที่อยู่ช่อง YouTube นะครับคุณสามารถกด subscribe นะครับได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ติดตามในช่องของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ ดรซัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผมอ่ะวันนี้ครับผมจะมาแนะนำคลิปมาเรื่องของเราดีกว่าก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจกันครับว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมหรือปัญหาคอเสื่อมมันเกิดจากอะไรเอา concept ง่ายๆก่อน อันนี้เป็นไขสันหลังของคุณโอเคไหมมีปึ๊บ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 ช่องมันมีการเกิดการแคบนะครับให้ทุกคนดูวันนี้ครับนะอันนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ เมื่อมีการคอเสื่อมเกิดขึ้นอ่ะอันนี้ให้ดูให้ทุกคนดูนี้นะเมื่อมีคอเสื่อมเกิดขึ้นนะครับมันจะไปกดรัดของ เส้นประสาทและไปทับเส้นประสาททำให้คุณมีการปวดคอนะมีอาการชานะมีการปวดร้าวนะมีการอ่อนแรงปวดร้าวมาที่แขนมีการชามีการอ่อนแรงที่เบือนแขนได้คุณจะจะยิบจับหยิบจับอะไรอะไรจะลำบาก โอเคไหมทีนี้หลักการเป็นอย่างนี้ครับ โดย concept ทุกคนเข้าเข้าใจก่อน เวลาเราอะจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าคุณไม่เข้าใจว่าหลักการมันคืออะไรคุณจะไม่รู้เลยว่า ทำไมคุณถึงทำแล้วไม่หายทำไมคุณถึงทำแล้วไม่ช่วยหลายๆคนนะครับที่ทำท่ากายภาพแล้วไม่หายแล้วบอกว่ากายภาพไม่ช่วยเพราะคุณไม่เข้าใจหลักการนะก่อนจะแท้ผมจะอธิบายหลักการนิดหนึ่ง ลองนึกภาพตามกระดูกคอคุณเสื่อมแล้วคำถาม ถ้ากายภาพบริหารของคอคุณมันช่วยเปลี่ยนแปลงพยาธิสภาพหรือเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกระดูกที่มันเสื่อมได้หรือไม่ อ่ะลองคิดง่ายๆมันเสื่อมไปแล้ว คำตอบคือมันไม่ได้ เพราะมันเสื่อมไปแล้ว นึกภาพว่าอ้าวแล้วหมอซันบอกว่าทำกายภาพช่วยกระดูกคอเสื่อมใช่ครับลองคิดภาพตามนะฮะสมมุติว่าคอคุณเป็นเสาบ้าน นะเป็นเสาบ้าน ปรากฏว่ามันเสาคุณมันมีการกร่อน มีการทับเส้นประสาทมีการปวดร้าวชาอ่อนแรงอะไรแล้วแต่ สิ่งที่คุณทำคือทำให้กล้ามเนื้อคอคุณแข็งแรง ถูกต้องไหมนั่นคือการโบกปูนเพิ่มให้มันผนังมันหนาขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้นโดยที่คุณจะได้สามารถที่จะอยู่บ้านหลังนั้นได้ เพราะว่าคุณผนังผนังบ้านคุณแข็งแรงอ่ะนึกภาพออกปะมันไม่ได้พังตามเสาที่มีปัญหาไง นึกภาพปะหลักฉันใดก็ฉันนั้นครับเหมือนอันนี้เป็นเสาบ้านคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องทำให้กล้ามเนื้อคอคุณแข็งแรง เวลาคุณก้มเวลาคุณเงยมันจะได้ทนต่อการปวดคอปวดร้าวชาอ่อนแรงได้ง่ายขึ้น นึกภาพปะ นึกภาพปะ อันนี้ผมสอนเฉพาะในลักษณะของทำด้วยตนเองนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการยืดคอของทางกายภาพอันนี้ต้องเคลียร์ก่อน ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นหลักการคือทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรง โอเคไหมเพราะจริงๆผมเคยบอกแล้วว่าการทำกายภาพอาจจะมีเรื่องของการทำให้มันผ่อนคลายอันที่สองคือให้มันเพิ่มความแข็งแรงผ่อนคลายคุณไปอัลตราซาวด์ไป shock wave ไปอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเพื่อเพื่อเพื่อมันผ่อนคลาย แต่ถ้าสมมติเพิ่มแรงคือกล้ามเนื้อคุณสามารถทำได้ตนเองก็ได้ โอเคเนาะเคลียร์ทีนี้มาดูครับ คำถามแล้วจะทำยังไงให้กล้ามเนื้อคอเราเนี่ยมันแข็งแรงในเพื่อกล้ามเนื้อมันมีอยู่แค่นี้ concept ต่อไป concept ที่สองเมื่อกี้คุณเข้าใจละหลักการเป็นยังไงข้อที่สองที่คุณต้องรู้คืออะไรครับ ข้อที่สองคือที่เราพูดคือว่าจริงแล้วกายภาพอ่ะ คุณต้อง relax กล้ามเนื้อก่อน และก่อนที่จะให้กล้ามเนื้อคุณแข็งแรง วันนี้ผมสอนฉบับที่คุณสามารถทำด้วยตนเองโอเคไหม พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันครับท่าที่หนึ่งที่คุณต้องทำครับอ่ะ ท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองเป็นการเพิ่มเอ้ยเป็นการทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย พอกล้ามเนื้อการเปิดผ่อนคลายเกิดการยืดแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือเพิ่มความแข็งแรงนี่คือท่าที่สาม เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมเข้าใจตรงนี้ก่อนเนาะ คือคือเวลาหมอซันจะสอนอะไรก็แล้วแต่คือถ้าคุณเข้าใจ concept เข้าใจโครงสร้างเข้าใจแก่นของมันนะผมบอกเลยว่ามันจะง่าย ไม่งั้นคุณจะไม่รู้จุดประสงค์ในการทำไม่รู้คุณจะไม่รู้ว่าทำไมคุณทำแล้วมันไม่หายเพราะอะไร เนาะแล้วระหว่างก่อนที่คุณจะมาถึงช็อตนี้แล้วอ่ะคุณต้องจัดการเรื่องการกินยาให้หายก่อนคุณต้องฝังเข็มให้เรียบร้อยก่อนนึกภาพคุณต้องลดความเสี่ยงก่อนเพราะกายภาพก็เป็นข้อหนึ่งที่คุณต้องทำแต่คุณต้องทำพวกนั้นมาก่อนไง พอบางคนบอกทำกายภาพแล้วไม่หายเพราะคุณยังไม่เข้าใจว่าความปวดคุณต้องจัดการก่อน โอเคเนาะ โอเคเนาะเอาเมื่อไหร่มาพูดอาจจะพูดละเมื่อเพื่อพูดละพูดละอ่ะแต่อยากให้คุณเข้าใจแก่นก่อนไงอ่ะมาดูครับ อย่างแรกสิ่งที่คุณต้องทำคือทำให้กล้ามเนื้อของคุณ ผ่อนคลายก่อน นึกภาพป่ะให้มันรู้สึกยืดหยุ่นก่อนวิธีการทำมีสองท่าท่าที่หนึ่งครับทุกคนครับให้ทุกคนทำตามหมอซันเลยเนาะให้ทุกคนหันข้าคอไปอย่างนี้ อ่าดูนะหันหน้าคอไปอย่างนี้แล้วก็ก้มคอ นะแขนนะข้างนี้นะคุณปล่อยไว้ข้างๆแบบนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่าตึงๆช่วงนี้แต่มันรู้สึกว่ารีแลกซ์ นับเท่าไหร่ครับนับหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ แล้วก็หันมาหน้าตรง เป็นไงทำรู้สึกไง มันรู้สึกมันจะล่างเนี้ยข้างเนี้ยมันจะรู้สึกว่า relax relax ใครรู้สึกนี้บ้างอ่าขอหัวใจรัวๆ ไม่ใช่ไรจะขอทำไมนะตรงนี้นะรู้สึกแบบอีกข้างนึงครับทำเหมือนกันหันไปทางนี้ แล้วมือข้างนี้ปล่อยแหลกลงไปข้างล่างไม่ต้องฝืนไม่ต้องดึงไม่ต้องล้างปล่อยธรรมดานะครับอย่างนี้ อ้าวไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ โอเคไหม โอเคไหมเขียนเนาะมันรู้สึกว่าผ่อนคลายแค่นี้ผมรู้สึกผมรู้สึกผ่อนคลายเลยวันนี้ก็บังเข็มมาทั้งวันแล้วก็หมดแรงเหมือนกันนึกว่าว่าจะรู้สึกผ่อนคลายนึกภาพปะเนาะอันนี้คือหันข้าง นะท่าที่สองครับไปพร้อมๆกันท่าที่สองยังอยู่ในเฟสของการผ่อนคลายอยู่นะยังอยู่ในเฟสของการผ่อนคลายก่อนคุณต้องผ่อนคลายก่อนแล้วความแข็งแรงมันจะเกิดตามมาอารมณ์คุณนึกภาพตามเหมือนคุณจะไปวิ่งอ่ะอยู่ๆคุณจะไปวิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้คุณต้องวอร์มก่อนเหมือนกล้ามเนื้อให้มันผ่อนคลายให้มันมีการขยับรู้ตัวก่อนนะครับท่าที่สองครับนะสี่สิบห้าองศาเมื่อกี้เก้าสิบนะคราวนี้สี่สิบห้าองศาแล้วก้มหัวลงดูนะเหมือนกันนะคล้ายๆกันอันนี้ก็ก้มเนาะอันนี้ก็เหมือนกันสี่สิบห้าองศา เวลาสังเกตเวลาที่คุณเวลาหมอซันสอนทุกคนเนาะจะบอกว่าเอาง่ายๆคุณมองรักแร้อ่าจักแร้ของคุณเนี่ยนะฮะง่ายๆสมมติคุณหันมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ก้มมาที่รักแร้อย่างนี้ มองที่รักแร้นะแล้วใช้มืออีกมือข้างที่คุณหันเนี่ยข้างเนี้ยนะฮะแล้วก้มมาอย่างนี้เหมือนเดิมข้างนี้แหลกไปข้างหลัง โอเคไหมหันขวานะตามองมาที่รักแร้ครับทุกคนแล้วก็ค่อยกดคอลงไม่ให้ปวดนะไม่ให้ปวดกติกาการทำกายภาพคือห้ามปวดเคลียร์ไปต่อ อย่างนี้นะครับปุ๊บสี่ห้าองศาอย่างนี้ก้มคอลงอย่างนี้มันจะตึงช่วงนี้ เห็นไหมตอนแรกถ้าคุณสังเกตพอเราหันปั๊บกล้ามเนื้อจะเป็นช่วงกล้ามเนื้อด้านด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยด้านข้างแบบด้านข้างเลยนะอันนี้จะเป็นแบบมุมสี่สิบห้าองศาจะเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้ ถูกปะถูกปะอ่ะหันทางนี้ โอเคเนาะมองรักแร้อ่ะมือนี้ตกเหมือนเดิมครับไปด้วยกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ เอามือลงครับ หงายคอขึ้นหันมาตั้งฉากเห็นนะมันจะรู้สึกว่ารีแลกซ์นะตอนนี้ผมรู้สึกรีแลกซ์มากผ่อนคลายมากเห็นนะ เชื่อสิลองทำตามกันดูนะอีกข้างนึงครับทุกคนสี่สิบห้าองศาครับหันปุ๊บรักแร้ข้างซ้ายครับทุกคนนี่ฮะมือกดไปอย่างนี้ ถูกไหมแขนข้างนี้ไม่ใช่มาอย่างนี้นะไม่ใช่มาไขว้มาอย่างนี้นะก็ปล่อยไปด้านหลังอย่างนี้ นะครับรีแลกซ์ให้มันตึงอย่างนี้ด้านหลังแล้วก็ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เป็นไง อ่า รู้สึกหลักคอสบายมาก โอเคไหมนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจและทำไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคเนาะ นี่คือการทำเพื่อผ่อนคลายมีแค่สองท่า นะครับ เก้าสิบองศาก้มลงกับ อ่าอะไรนะขอโทษกับ สี่สิบห้าองศานะ ทีนี้มาดูท่าที่ทุกคนเข้า ผมว่าทุกคนเข้าได้ที่สามทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงของคอ ลองนึกภาพนึกภาพดูนะ เมื่อกี้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อละ เมื่อกี้เราวอร์มละนะเหมือนเราเราวอร์มละ ทีนี้เราจะเอาให้เพิ่มแข็งแรงเราต้องเพิ่ม strength ละอ่ะเพิ่มความแข็งแรงอยู่ตรงนี้ อย่างที่บอกนะ เมื่อกี้เราคุยกันจำได้เสาบ้านได้ไหม จำได้เนาะเราโบกปูนให้มันแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้น คุณต้องทำกล้ามเนื้อคอเหมือนกันเพราะกล้ามเนื้อคอมันเล็กมากๆนึกว่าว่ายิ่งคุณก้มคอบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งปวดนะครับอ่ะ วิธีการเอาง่ายเดียวมีสี่มุมครับทุกคน ด้านหน้า ด้านข้าง ขวา ด้านซ้าย แล้วก็ด้านหลัง ใช้มือของคุณ ฝ่ามือของคุณ สมมติ อ่ะผมบอกว่าเอาข้าง อ่ะข้างนี้ก่อนก็ได้ อ่ะข้างนี้ก่อน อย่างนี้นะ ข้างนี้นะ นะ อันนี้ดัน อันนี้อย่างเงี้ยนึกนึกภาพปะเหมือนฟู่แรงกันนะครับทุกคนฟู่แรงกัน แล้วมันจะเกิดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ อ่ะลองดู นี่นะ อันนี้สิบวินาทีพอ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รู้สึกเกร็งไหม เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าโอเคไหม อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคไหมซ้ายขวา ทีนี้มาดูหน้าอ่าเหมือนเดิม เอาฝ่ามือคุณโปะไว้ตรงนี้เลย นี่นะ ก็จะเป็นช่วงนี้เนาะ อ่าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ออกแรงต้านกันทุกคน อ่า อีกอันนึงก็ไปหลังศีรษะเนาะ อย่างนี้ บางคนบอกอย่างนี้ไม่ถนัด อย่างนี้ก็ได้ อ่า อย่างนี้ก็ได้เนาะ อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อความง่าย บางคน คือบางทีท่านี้มันก็ดูยากเนาะ เอาแบบนี้ก็ได้ครับ เอามือสองมืออย่างนี้ แล้วแบบนี้ แล้วคุณก็ตึงไปด้านหลัง อ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ยเป็นไง นี่แหละฮะทำหนึ่งผ่อนผ่อนคลายสองหนึ่งกับสองและท่าที่สามคือความแรงครบสามท่า นับเป็นหนึ่งเซตอ่าทำไปเลยครับทุกคน ห้าถึงสิบ เซต ค่อยๆเพิ่มไม่ต้องรีบค่อยๆทำครับทุกคนนะค่อยๆทำนะถามว่าทำเมื่อไหร่มาฟันทำไปเลยเช้ากลางวันเย็นก็ได้เนาะก่อนนอนอย่าทำเมื่อไหร่ทำเลยทำได้นะครับและยิ่งคุณทำบ่อยๆนะนะกล้ามเนื้อของคอคุณจะแข็งแรงมากขึ้น คุณจะขับรถได้นานขึ้นคุณจะก้มเล่นโทรศัพท์มือถือได้นานขึ้นนึกภาพปะแต่จริงมันควรจะหลีกเลี่ยงอะเนาะหรือคุณจะก้มอะไรได้นานขึ้นเพราะกล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากขึ้น นึกภาพปะ นึกภาพปะเหมือนไอเนี่ยมันเหมือนบ้านมันแข็งแรงมากขึ้นน่ะเพราะขนาดผนังผนังปูนมันหนาขึ้น นึกภาพเหมือนคนที่เขาเล่นกล้ามอ่ะคุณไม่ต้องเอาขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> คุณคุณคุณไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่แบบรู้สึกว่ามันเออมันแข็งแรงขึ้นอย่างนี้แหละครับคุณจะอยู่กับอาการปวดคอคอเสื่อมได้ยาวๆใช้คำว่ายาวๆเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปทำลงในคนไข้ที่มารักษาของเข็มผมให้ทุกคนสรุปจะได้ดูจะได้ทำตามจะได้เข้าใจ นะครับเนาะมันใครชอบคลิปนี้บ้างครับ เคลียร์นะเคลียร์นะนะชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หมอซันหน่อยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยเราจะทำคลิปอื่นต่อไปเนาะเพราะเห็นขายหลายถามกันมามากละโอเคเนาะสรุปสั้นๆอีกสองนาทีประเด็นที่หนึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนว่า ก่อนที่คุณจะทำกระดูกเรื่องของบริหารกระดูกคอเสื่อมคุณต้องหายปวดก่อนคุณหายปวดยังไงคุณจะฝังเข็มก็ได้นะคุณจะไปกินยาก็ได้อะไรก็แล้วแต่อย่าเลยลดความเสี่ยง โอเคไหมพอเสร็จแล้วพอคุณเริ่มดีขึ้นละแล้วคุณมาทำกายภาพ เนาะทำกายภาพเนาะกายภาพนะครับไอ้ช่วงที่ปวดบางทีมันทำแล้วมันทำไม่ได้หรอกมันเจ็บไปหมดมันนู่นก็เจ็บนี่ก็เจ็บเนาะนะแต่พอคุณเบาปวดแล้วต้องมาทำเพราะอะไรเพราะจะได้ให้บ้านของคุณมันอยู่อยู่ได้ยาวๆไม่งั้นเสามันล้ม โอเคไหมเหตุผลที่ข้อที่สองที่เมื่อกี้บอกไปว่าเสาอะมันไม่แข็งแรงคุณต้องโบกปูนให้มันมากขึ้นให้มันหนาขึ้นและที่สามก็คือท่ากายภาพสามท่าที่เมื่อกี้ฟันบอกไป ก่อนจะบริหารให้มันแข็งแรงคุณต้องให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายก่อนนึกภาพเหมือนเราไปวิ่ง นะไม่ใช่อยู่ไปวิ่งโม้ยวิ่งเต็มที่ไม่ได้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 มันจะไม่ work ด้วย <laughs> มันจะไม่ work ด้วยแล้วมันจะปวดคอแล้วคุณจะไม่อยากทำด้วยนะแม้น relax ก่อน relax ก็คือเก้าสิบองศาถูกไหมอย่างนี้ ถูกไหมอ่าอีกอันหนึ่งสี่ห้าองศาแล้วก็ก้มคอมองรักแร้ อ่าอันนี้คือท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองคือผ่อนคลายท่าที่สามก็คือจำภาพสี่มุมเมืองด้านหน้าด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลัง โอเคไหมโอเค เคลียร์ไม่เคลียร์คิดว่าเคลียร์สุดแล้วคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของท่าบริหารแก้การปวดคอคอเสื่อมหรือหมอนรองกระดูกคอเสื่อม โอเคเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นๆด้วยและเช่นเคยครับสำหรับเพื่อไม่การพลาดพลาดคลิปดีๆครับคนที่อยู่ช่อง YouTube คุณสามารถกดติดตามได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มกด subscribe ได้นั่น สำหรับคนที่อยู่ช่องของ Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ที่ ดรซัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับและสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคุณสามารถพิมพ์ใต้โพสต์นี้หรือทักไปถามที่ Line at drsun d r s u n นะพี่หมอซันพยายามทำคลิปมาแบ่งปันให้คุณเข้าใจกันมากขึ้น และเชื่อเหลือเกินว่า ปวดคอคอเสื่อมจะไม่ใช่ปัญหาคุณอีกต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันสวัสดีครับผม